ครับ สวัสดีพี่น้องป้องไป ทุกคนวันนี้ มีโอกาสดีครับ เดี๋ยวไปซื้อปลาตองมาหลับครับวันนี้ พอดีตัวแกมัน แม่มาจากพนมไพรมันเรื่องมากินข้าวแลงน้ำ
เออ
มือกินลาบเหนียวครับมาลาบสู่กินจับอยู่เด้อ
ยินข้าวเห็ดลาบปลาตองแซ่บ
ครับ
อืมผสมอยู่ดอก
สวยหลายจังหน่อยแซ่บบ่
จิ้มมันแซ่บแซ่บ
ปลาตองก็มีแต่ปลาตองน้อยครับว่าจะหาซื้อปลาตองใหญ่ก็ว่ามีมีแต่ตัวน้อยๆตัวละกิโลสองกิโลหนึง
นี่แกง อันนี้คือ คืออย่างให้เผือกท่ามเด้อแกงเผือกท่ามมันเนาะ
เห็ดเผือก
ปลากระโดนใหญ่บักแพ้ว
เก็บมาบ่นี่เห็ดเผือกกันได้
งาน เผือกท่ามมันห้องเลยจ้ะ
อ๋ออืม
เออต้มไก่
อืมไก่บ้าน
ไก่บ้านเฮาอันนี้ ไม่ได้บอกกับมือนี่คือเอาแบบธรรมดาแบบ มันปลาใส่ปลา ผงชูรสใส่มะนาวใส่จำเจียวผงธรรมดา
มาอีหยังนั่น
อันนี้มันเป็นฟ้า
กับลาบปลา
โอ้นี่ตัวของแซ่บนี่ละ
นี่แหละครับของดี
ลิ้นไหมครับลิ้นไหม
อ่า
หรือฟ้าบ้านเฮานี่
คนไทยเขาจะเอิ้นลิ้นไหม
ดินฟ้ามันเน่านี่
อันนี้มันเอิ่นคือผักกระโดนใหญ่เด้อ
มันกระโดนมีสองแบบบ่
ครับแต่ว่าซุ่มซุ่มใหญ่อีหลีเนี่ยครับมันเป็นแก่มาก
นี่ลิ้นไหมครับกินสำหรับปลาตอง
ขันห้องมันแก่มากมันสิเป็นหมากไหมเป็นหมากของปล่อยไปแกเคยเห็นปะ
อ๋อ
หมากกระโดนใหญ่เป็นหมากแต่หมากกระโดนใหญ่มันสองปั่น
แต่แต่ว่ากินได้กันบ่
ได้มันหมากที่จอน้อยเกิดมาทำเป็นพ่วง
แต่แต่ว่าสู่สู่นี้บ่ได้มันของความแซ่บสู่นี้บ่ได้
เออหมาก แมน หมากกระโดนใหญ่ครับ
อ๋ออืม
อันนี้ต้มไก่ด้วยครับ อันนี้บักแป้วอันนี้ขวได้สักแกื
อ ม
อันนี้ขว
สุดยอดเลย
ขวให้มันหอมจังหน่อยสิเดี๋ยวผมในสองสองแบบ
เดี๋ยวสิต้องจ้างไปเป็นกุ๊ก ร้านลาบเป็ดอุบลตำนานอีสานละมั้งนี่
โอ้เอิ้น
เยอะทะเลนี่ฮะ
เอิ้นไปเนี่ย
ฝากเลยครับฝากเลยด้วย
อืม
เอิ้นไปเนี่ย
อ่าจังไรโอ้แต่ฝีมือขนาดนี้
อืมมันมาเนี่ย
รับรองโควิดบ่ได้ออกเดินสายนี่ เดี๋ยวถูกจองตัว
ร้านด้วยครับฝากเลยครับตัวแก
ฝากฝากเลยสักแก
นะ
ฝากร้าน
อยู่ไอ
ฝากบัง
อ่าร้านลาบเป็ดอุบลครับตำนานอีสาน อยู่เส้นอยู่เทียนทะเลครับ ประมาณซอยสามสิบ เส้นเทียนทะเลเป็นเป็นพวกอาหารอีสานเถอะ ร้านอีสานแต่มีลาบเป็ดอุบล ซื้อก็ลาบเป็ดอุบลที่เป็นเป็นร้านร้านเดียวอยู่หั่นล่ะแต่ว่าแถวนั้นที่เป็นซีฟู้ดเบิด อ่าจังไหนครับไปกับไปแวะครับ อ่า
สมัยแต่ผมขี่แท็กซี่อยู่ผมไปดูดูแถวไปส่งผู้โดยสาร
ดี
ผู้โดยสารกับภาพไปเลี้ยงอยู่แถวชื่อพูดแถวแถวนั่นแหละครับแถวเทียนทะเลแมนเบิดแถวนั้น
อ๋อ ตอนนี้บูม
<laughs> หลายร้าน ครับ
บูมก็นั่นอีก
ครับแต่โดนเลยดิ
ค่ะ
อืม
ครับกันเบิ้ง
อืมอะไรไอติมมาดู
ธรรมดาพี่น้องว่าจะมันเป็นตะแก่ดิลูกค้าเพิ่นขนาดไป เพิ่นป้าไปเที่ยวเวียดนามป้าไปเที่ยวพม่าครับ
ครับผม
ครับ
เพิ่นเป็นเจ้าของอะไร
ติ๊กซี่
รถไถ
ขอบคุณครับ
ไถนาเนี่ยครับ
ก็ใส่นะอืม
ไถนาโรงงานเพิ่นอยู่พุ่นล่ะครับแถวพระรามสองผมไปเบิ่งแล้วโอ้สาม สี่โรงงานอะไรมีเงินหลายหมื่นล้านครับตะแก่คนคนบ่บ่เกินหาดคนบ่จักเพิ่นเด้ เพิ่นคนอำเภอเขียงในครับบ้านเราใหญ่ แต่มาฮู้แก
มันบัตรกลางไง
บ้านกลางใหญ่ครับบ้านคนอำเภอเขียงใน
เออใช่บัตรกลางไงอ่ะครับ
เพิ่นรู้จักผมอยู่แล้วมันพ่อมันผมก็บอกจ้าเพิ่นดอกไปรับมันมากกว่าน้ำบัตรเนี่ยมานะน้ำฟังเทียดอยู่เพิ่นได้เขาบอกจ้าเพิ่นเป็นตะแกนเนาะเพิ่นพาไปเที่ยวเวียดนามครับเหมาล่ำไป ไปเวียดนามกับไปพม่าครับ
เวียดนาม ไปพม่า
เป็นเป็นตัวแก่ครับมีเงินอยู่หลายหมื่นล้านหมดแล้วครับ อัน
ยังยัง
สินค้าเพิ่นนี่ก็ <laughs> มีทุกจังหวัดเด้อครับสินค้าเพิ่นอะไรบอกอะไรรถไถมีสู่เบิดเนื้อทั่วประเทศไทยล่ะมีทุกจังหวัด
เนี่ย ยี่ห้อสามเคครับ
มีหอด สามเค
อ่าโอ้
ทุกคนคนจะบอกจากเพิ่น เนี่ยผู้เพิ่นพาไปเที่ยวเมืองนอกแม่น้ำเพิ่นมีโอกาสเพิ่นก็จะพาไปเที่ยวเพิ่นพาไปอาบหิมะแถวญี่ปุ่น
ปีนี้อย่าลืมเด้อเถ้าแก่ได้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว ปีนี้
ไปนำไปเด้อ <laughs> นะ
ติดโควิดแล้วเราบ่ได้บ่ได้จัดปีนี้ ปีนี้บ่ได้จัดสิเป็นปีหน้าพุ่นละมั้ง
เอ๊ะ โอ้ครับครับ
เดี๋ยวมึงก่อน เดี๋ยวถามมึงพักหนึ่งก่อน
เป็นคน อำเภอเขืองในเข้าไปล่ะ
เดี๋ยวว่างๆยังสิมาคุยน้ำอยู่
ครับอยากเข้มอะไรบ่
ฮะ
อยากเข้มอะไรบ่
ครับก็
บ่อยากเข้มอะไรบ่คุยมันกันนะ
ไม่กับบ่บ่เข้มไหม
พอดีเนาะอันนี้ล่องตะแกล่องมาไป
เอ๊ะหรือว่ามันหิววะ
ลาบหัวเด้แต่ผมก็เห็นกินได้เด้พอเอาคนลาดกันมากมา
อืม
เนาะ
มันก็ถือถือสูตรพอดีละคนดีแปะบ้าหัวดีแปะโพยังกินแซ่บกว่าแปะเข้มมันก็แซ่บแล้วมันก็ดีอ่ะแม่นบ่
พอเอาคนลาดว่าโอ้เดี๋ยวไปบ้านหนุ่มหนวดได้ปะนะ
โบราณเพิ่นว่าว่า งัวดีแปะบ้าฮะ
มีโอกาสครับ
โอ้คนดีแปะบ้านะงัวดีแปะโพฮะ
ผ่านมา โดนๆนะครับมันมาเจอนึง
ยังกินแซ่บกับแปะเข้มแล้ววะนะ
มารอบนลูกค้าเพิ่น
นั่นความโบราณ
ติดใจอยู่ครับเดี๋ยวเที่ยวหน้าแวะมานี่ ขาดไปเลยตัวนี้
โอ้
แซ่บด้วยผมว่า
อืม
จับแล้วเนาะ
ครับ
ก็เลยบ่เป็นประเทศเด้
ลาบปะตองลาบปะตอง
เมื่อกี้เพิ่นคนเอาบวงคนเนาะ
เอาเงินอ่ะ
คนเหนียวเหนียวบ่ทั้งไหน
แม่นคนจะบอกบวงหอยบอกหอยปังไปก่อนโอ้บอกหอยเก็บเพียง
คนลางคนเอาสากตำจะโคกครับตัวแล้วตัวแล้วตัวแล้ว
ซุมื้อนี่ ต้มมันต้มฮ้อนต้มหม้อแต่เฮาต้องเอาใส่โคกตำให้มัน
น่าเห็ดเองเลยบอกปรุง
มันเหนียว
ตำเองเนาะ
ครับที่เฮ็ดต้องเอาบักพริกใส่ก่อนหมู่
ตำ อ๋อ
บักพริก
ครับ
กับผงรสใส่ใส่ในนอนก็ตำตำก่อนหมู่เลยบักหอมข้าวคั่วยังใส่ทีหลัง
อ๋อ โอ้มีสูตรตัวนี่
มันคันใส่บ่กันมันสิบ่เป็นแซ่บนะครับแต่สูตรผมเด้
อ๋อ
ต้องเอาบักพริกผงใส่ก่อน
ครับ
กับผงชูรสตำอย่างน้ำฮ้อนหยอดน้ำฮ้อนหยอด
อืม
บัดสุดท้ายจังเอาข้าวคั่ว
เองตำเองเหนียวดิ
ครับจังเอาข้าวคั่วหอมใส่แต่ผมไว้
อ๋อ
แต่ผมเฮ็ดเจ้าของก็ว่าแซ่บบ่เด้
เนี่ยเป็นเป็นรสแบบนี้ครับแล้วเห็ดเนี่ย
อืม
ต้องเห็ดแบบที่เหนียวเหนียวแบบเนี้ย
นะครับ
คล้ายๆกับลาบลาบปลายังกับปลา
กินข้าวจะได้แม่จะไปกินยานะลูกเนาะ
ปลาขาวใช่ไหม
ครับ
ปลาขาว
พ่อใหญ่หมอแคนก็มักมักเนาะ
แม่
เออ
ผมมักตัวครับ
พ่อใหญ่หมอแคนเนาะไม่ยังบาทนี่ฮะร้านหน่อยครับ
โอ้หลานสาวหลานสาวขอ
เอายังล่ะ
หลานสาวขอ
เอายังเอายังครับ
ยัง เดี๋ยวยัง ยังเอาตังมายังเอาเกลือเกลือ
คาดว่าที่ เขากรุงเทพหรือนอนใส่มือมัน
ก็สิไปอำนาจครับนี่
แล้วมันจะเลื่อน
ครับ
ผมไม่ได้มองน้องกันนอนน้องกันได้ยังไม่
โอ้ยบ่ยากดอก
เออ
ตีไปนอนน่ะ
มันมันนอนรีสอร์ทจนชินแล้ว
อืม
ซูมือนี่ แต่นอนน้ำบ้านนี่นอนนอนยากก็
ไม่ยาก
ครับ
ที่ไปกรุงเทพต้องไปหาหานอนนอนรีสอร์ทกรุงเทพกรุงเทพ
ครับ
เพราะบ้านเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวกลับไปเดือนเดือนเองบ่ไหว
เนี่ย
เอามาหน่อยไก่เอามาหน่อยเป็นตอนหนึ่ง
เนี่ยก็
ไก่
ให้ต้มไก่ครับ
บ้านก็สิกินได้ทำทายอยากได้ได้เลยนะ
มันเผ็ดไหมล่ะ
กินบ่ได้ดอกเอากินเบิ่ง
ตัวนี้ก็หอมนะครับตัว
กิน
ตัวขวดก็หอม
เจ๊เกี้ยงแล้วบ่
ขั่วเนาะ อืม
มันหอมหน่อย
เอาไป
อ๋อว่ามัน
สูงกับแปดสิบเปอร์เซ็นต์หมดแล้ว
ครับ
ไม่อยากไปนอนที่สวนนอนไปปอกเรานอนอยู่เงี้ยหลัง
เอ๊ะ
<laughs> นอนอยู่ผู้เดียวฮะ
โอ้ยผมผมนอนโกนนอนมาได้หรอกผมโกน
นอนได้ที่เก่าล่ะ
บ่ฮู้เรื่องว่าเจ้าของโกนหรอกนอนจริงๆบัดบัดผู้อื่นว่าจังจังฮู้ อ่าคนห่างว่าจังฮู้
ก็เลยแน่อยู่นะครับบุญกฐินก็มีแน่อยู่แถวเมืองพ้นแถวศรีสะเกษแถว
ดีอ๋อมึง บุญเอาเอา
ทำ ท้าวอุเทน
เอาเพิ่นเปิดแล้วบ่นี่
ก็
อืม
ก็เพิ่งมาจำไปยังไม่อยู่แต่ว่าเห็นล่ำไปล่ำไปเลี้ยงยังมึงอีกเนาะ
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่งเฮ็ดสัญญามาจำอยู่บุญกฐินอยู่แถวต้องการกันอยู่หมดครับอยู่แถวพระเดชวันที่สิบสามเว้น
อืม
เขาให้ร่ำมันก็สิมีงานอยู่
คิดว่าปีปีหน้าสิหลายปีหน้าคิดว่า
ครับเป็นเพราะอะไร มืออื่นมือเฮือนนี่ครับมันที่สี่ก็มีดอกสิไปหยอดอยู่ผมก็ต้องบอกมาบ้างอยู่
อืม เนี่ย
อยู่นี่แหละอยู่อัตมาดงานหมู่ดอก ของครูโพคนที่ขึ้นเงี้ยไหมยังเมื่อวันนี้ละ น่าจะมาล่ำไหมครับเรื่องภาษาคนนะ น้องแถวท้าวอุเทนครับ แถวท้าวอุเทนแถวเดช พี่น้องเมืองพ้นเด้อเมืองพ้นกับเมืองพอกัน เอายังวะ เมืองพ้นบุญกฐินยังพอกันเนาะ
เอาไก่ มันเป็นไง
ไก่เป็นตอนหนึ่ง
มันเผ็ดเลยมัน ล้างน้ำให้มันมันก็
เออเออ
เป็นว่าปัญญาด้วยครับ
ฝนดีป่ะปีนี้เป็นไงฝน
มันเผ็ดกินน้ำเยอะไป
โอ้ฝนอย่างแย่อยู่
อืม
ปีนี้
นั่น
บางหม่องเพิ่นแห้งดิบางหม่อง
เนี่ย
อืม
เอาว่าผมไปแถว
เอ้า
แห้งเลยบางหม่อง
แถวพังโคนเออแถวไอ้เท้าไปศรีศาสตร์ไป
บุบุรีรัมย์สุรินทร์นี่แห้งข้าวเป็นแต่บ่ได้กินปีนี้
แถวโซ่พิสัยกับตรงเนี่ย
มันเผ็ดเป็นยังไงวะ
แถว
เผ็ดเป็นยาล้างให้ก่อนไป
เขมราชกับพ่อไหนอยู่
อืม
ไปมา
ไปล่ำเชียงรายรู้หาเจ้าอยู่เชียงรายคนเราโอ้
ไปล้างให้ก่อนกินได้
อาจารย์นี่เขา ผมไม่ได้เลยไถหน้าบ้านไม่เลยนะ
บอกยาล้างเร็ว
มันแรงแถวเชียงรายผมแถวหัวตะเคียนแถว
เอาสิ อ๋อ
ไปเวียงไส้ไปแล้ว
เวียงชัยดิอำเภอไหนน้อย
ผมไปโทรโทรถามข่าวเป็นแมน
อ๋ออำเภอเวียงชัยเคยไปอยู่
โทรถามข่าวว่า ฝนตกบองเห็นมั้ย
อืม
เพิ่นก็ว่าโอ้แรง
ทั้งคนเพิ่นฟังลำเป็นบ่ทั้งคน
ทำเป็นตอนครับมีแต่คนบ้านเฮาเนาะ
ดิ
ต้องไปนราธิวาสต้องไป
อ๋อเพิ่น เอาเพิ่นไปอยู่พุ่นบ่
งานนราธิวาสแถวลำนองแถวกระเปอกับไป
อ๋อ ดี
หมู่ไปน้องอยู่กับเปอ้กับเจ้ามาเล่นน้ำด้วยมาน้ำอยู่
โอ
อืมแบบ
เดี๋ยวว่างต้องมาเว้าเรื่องสมัย สี่สามสิบปีหรือสี่สิบปี
อัดไมค์ผมอยู่ไหนแล้วเพิ่งอัดได้ไหม
แบบช่วงดังใหม่ๆตอนนั้นโอ้โห
โอ้โหดัง
สามสิบ
ผมว่าไป
สามสิบกว่าปีแล้วแต่สองเจ็ดสองแปด
ลุมพินีไอ้สนามมวยลุมพินี
ครับ
ตลาดบ่อหลาบางแควัดรางบัว สะพานแขวน
ว่านแขน วัดภูเขาทอง
โอ้ยบ่ได้เห็นดอกพุ่นอยู่พูนอยู่ อยู่ไหนอ่ะ เพิ่นอยู่พุ่น
วัด วัดภูเขาทองเนาะ
โอ้บ่บ่ได้เข้าใกล้แล้วคนหลายเนาะ
อยู่อยู่ข้างหลังนี่บ่ได้เข้าใกล้หรอกคนมันหลาย
ครับ
โอ้ย
ผมไปดังไงไหมไปวัดแพงเงินโอ้ยคนไปหม่งอยู่
ยัง
คือว่าเป็นสมัยดังมา
บนธรรมดานะ
ครับ
เวลาดังช่วงนั้นนี่ดังคักอีหลี
ปีสองเจ็ดสองแปด
ไปเงินกับแนนตัวโก้แนนเขาทางนอกถนนของนู้นมันไปได้
อ่า อืม
สมัยก่อนเนาะ มาลำบ่ใครหลายครับสมัยก่อนว่า ตำรวจไปตรงใส่โอ้ย ดีใจยังครับสมัยนั้น
ตอนนั้นแข่งแข่งเรียนเสียรักออกหรือเปล่าเนาะ
แล้วอย่าง
ครับ
ออกเราบอกต้องนะ
ก่อนละ ครั้งเดียวเสียหลักของหายเสียเดือน
ออกแล้วดิ กับชุดนี้ละ
ครับที่ทิ้งจันเป็นหนาฝนต้นเสา
อ๋อ
ดาวจ้าดาวสาวเสียกันแท่น
โอเค
มักในห่างบ้าง
อ๋อ
ว่ามวนกันอย่างตัว
อ๋อ
ไปแก้อยู่ใส่ตอนเนาะ
โอ้ยเห็นงานอยู่งานอยู่บริษัทเก่า
เปีย
ว่าเป็นบ่าวอยู่ว่าตอนนั้นแม่นบ่
เป็นบ้าวไป
มันก็ช่วงนี้มันก็สามสิบกว่าปีแล้วจากคุณมาเนาะ
ถ้าวันอาทิตย์ก็ต้องไปสวนจตุจักร
ครับ
นัดผู้สาวไปสวนจตุจักร
ครับ
<laughs> สมัยนั้นต้องบอกว่าสมัยนั้น
นาน
โอ้ยจะปีเนาะนี่
ต้องหลายปี
สามสิบกว่าปี
สองเจ็ด
สามสิบกว่าปีเนาะใกล้สิสี่สิบปีแล้ว
สามสิบกว่าปีครับอ่า
สองเจ็ดผมดังเนาะสองเจ็ดสองแปด
อ่า
สองเจ็ดอะไรแฟน อายุยี่สิบเจ็ดปี
แต่มันลุมพินีแล้วก็พัน
อ๋อปีนี้บอล
ประมาณสามสิบ
แขวน
ไก่
ประมาณสามสิบหกสามสิบเจ็ดปีแล้ว
บัตรไผ่เงินบัตรภูเขาทองแต่ข้านแขน
อ่าแมนวัดเดียวนะ
หลังสวน
อ่า
ว่าเรียนคักตะกี้
สาม สามแยกเอกมัย
ตามเองไหม
อ่า
สมัยก่อนเนาะ
อ่า สามแยกตะปูนได้ไปยังไงวะสามแยกตะปูน
ไปครับเราบุญไปอยู่บอกก่อนไปหาอยู่ก่อนมาไม่สุดตายไปหาเลย
สามแยกตะปูน วันอาทิตย์เดี๋ยวตอนนั้นวันอาทิตย์ส่วนมากผู้สอบคุณสิจัด
โอ้ โอ้ตีคนอยากเห็นโคศกดิ
เออ
สมัยก่อน
ดี
คนอยากเห็นโคศก
อ๋อ โคศก
ครับสมัยก่อนคนเห็นบอกกาดำลูกเกียรติไก่ป่าแต่ว่าน้ำพันตายเนาะ
ไป อ่าอ่า
เขายอมสดสี นครแต่สข้ามลาดมังกุบล ยอมสดสี ยันลองชัยภูมิสมัยนั้นเนาะ
เออ
เจ้าตาพญาแร่เห็นดังๆกระดำครับ
กาดำพวกนี้กาดำเห็นไหม
กระดำเพิ่นเนาะ
กาดำสมัยก่อนอืม
เพิ่นเอาบุญบวชอยู่ส่วนมาเราผมไปเอาไปเพาะอยู่
อ๋อแซ่บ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 
ไปเพาะเพิ่นไปใส่หรอพ่อ
อิ่มแล้ว
ยืมมือเสีย
แซ่บ
เสาไว้เลย
แค่แค่เอ้าปิดไปนี่
เออเพิ่นเอาไปเอาบุญบวชได้เพิ่น
เออ
ว่า
ดูดู
ว่ามันปิดเลยไหมโอ้ยแค่นดอกว่าทันดีมดอก
เพิ่นเป็นเราเอาบุญลูกชายเพิ่นยืนโซ่ล่ะเฮ็ด กับเขา
แค่แค่แค่กินน้ำรองคอกัน
เป็นหมอดอกผมไปเพาะบุญ พอบุญบวชแล้วอยู่
อืม
กระดำ
อ๋อ
กระดำลูกเกดวะสมัยตอนคุณย่อมสนสี
พวกเกดรู้จัก
ครับไอ้
อืม
โอ้หลายสมัยก่อนเนาะโคศก
สมัยนั้นยุทธสาวโรงงานน่ะหลาย
โอ้สำนักงานเขาจะผ่าแถวสำเร็จแถวดิโอ้ย
โอ้ อ่า พอวันอาทิตย์นี่ฟังวิทยุกันแซว โอ้ยอมรับ
นก ผมก็ไปนอนหลังหันไปรับเสื้อมาสี หาทุ่มหกทุ่มแต่พอนั่งถารับแฟนเพลงลูกชายเนาะโอ้จะดีใจขึ้นอย่างก็
อ่า เจ
แกไอ้แต่ก่อนแต่พอนั่งรับถาเราสาวโรงงานถาถาลุงโรดลุงโรดก็ทำมาไงไปรับเสื้ออยู่ตะกี้เนาะ
อืม เออ เอ๊ะเป็นตัวจังไดเนาะมาดิ
ไปยังไหนเนาะผู้สาวถาน้ำตะพอหน่อยว้าแต่ผมตะพอพอเห็นตะพอแล้วตะกี้
เออ
จะดีใจยัง ย้อนหลังข้างอดีตสองเจ็ดสองแปดทองไห่เสียเนี่ย
แต่ก็เบิ่งเวทีนี่โอ้ยบ่ได้เข้าใกล้อยู่หลังเวที
นั่นนะ ฮอด
เออ
เดี๋ยวหนาเวทเอามือ ว่าพบกับลุงโรดเป็นตรงไทยเนาะตะกี้ เสียงกันหัวหักเบิ่มเบิ่มบั่มซองไปเห็นไหม
ดี
มันมันเข้าใกล้ไปได้
เออ
ที่อยู่มาออกนุ่มรถไถแล้ว
มันนวลน้อยๆคือนวลหลายแต่
มันมันมีเกินเนาะผมบอก มันมีนมรถไถอยู่
ลางต้นมันสิมีแต่ในดิ
ตอนนี้ ผมล่ำเพิ่น
โอ้ย
นุ่มรถไถจังอายไปเด้เนาะสีเหลียวลำคันหัวหักผมบัมผมบัมเลยคนอยากเห็นครับตรงนั้นเพราะว่าคนซองนะคนหัวนะมันเข้ามาบ่ได้นะมันแคบตีมันออกนมรถไถเนาะ
เอ อ่า
นุ่มรถไถจังอายไปเด้เนาะสีเหลียวลำ
เออ
คนนี่เว้ย มวนกันยังนะครับสมัยเนาะ
สมัยนั้นยังยังเป็นไม้สายอยู่เนาะ
แมนมวยมวยไม่ร้อยครับ
ไม้สายมันโวยไม้ร้อยเหมือนสมัยนี้
เนี่ย ไม่สายครับ
อ่า
สมัยอาจารย์นพดลแจ้งนายกกันเนาะแต่
อ่า
นั่นเป็น นั่นเป็นไม่สายเหมือนไม่ร้อยเนาะ
โอ้
โอ้หมดครับคิดว่าแต่สมัย
บางแคพวกนี้แล้วแต่ก่อนเนี่ยโอ้ย
แถวหนองคายแถวเทกาทาบอปากกาดบึงหลงบงขาบงซ้วยเนาะ
อ่า
สังคมนี่โอ้เล่นเพียบครับ
อืม
ก็ว่าหลงหลงแถวหนองคายครับ เก็บสิบบาทเงินแสนสองแสนหนึ่งคนบ่หน่อยนี่
โอ
เจ็ดสิบบาท้ดิ
บ่หน่อยเนาะสิบบาทนี่เงินแสนสองแสนคนบ่หน่อยเลยเนาะ
อยู่บ้านพ้นโบกพ้นพิสัยหนองคายจนได้เสียว
เจ็ดสิบนี่มันหลายปีแล้วดิ
ห่วย แล้วสาธิตส่งสาธิตมาดัง
เจ็ดสิบวาง วางวางวางยี่สิบห้าปีไปเลยบ่
เออสาธิตมาดัง
ได้
ถ้าถ้าสามสิบขึ้นไปเนี่ยมันสี่วางวาง
อาจารย์เพียงเก็บ
ยี่สิบบาท
ครับ
สามสิบไป
รุ่นสาธิตมาดังกัน กาฬสินธุ์บ้านเก่านี่เรามาดังแล้วอาจารย์นกแก้วมาเก็บยี่สิบบาทเดี๋ยวคนจะพายได้บาท
อ่า
มันคือสมัยผมนั่นนะ
โอ้ย
โอ้คือพอจะเป็นบาวสมัยม้วนม้วนแค่นี้ครับ มันดีใจขลายเลยวะ
มันมันอยู่น้ำข้นมากเนี่ยล่ะ
เนี่ยโอ้ยคนมักดิ
คนคนคนแต่เป็นรุ่นรุ่นจังสี่สิบขึ้นไปนี่แม่นเลย
จังจังสิหูดูนี่กันว่าสี่สิบ
จังสี่หู อ่า
แล้วจะไปบอกฟังหนาหันนี่ล่ะเกิดไปสองเกตโอ้หนูจะไปแลกเป็นลูกมูใส่อยู่นะมันตะเกียบเนาะรุ่นมั่วเจ้าตัวแก่เนี่ยก็สิพ่อหูอยู่แล้วสามสิบ
อ่า อุ้ยสามสี่สิบสามสิบสี่สิบนี่สี่หูเลย
สามสิบสี่สิบกันไปนี่
สี่สิบขึ้นฮู้อยู่ดอก
แฟน
หูหู
สี่สิบขึ้น
สิหูแฟนเป็นก็สิหูอยู่แหละ
อ่า
โอ้ดีใจกันย้อนขึ้นจะเป็นเบาสักหน่อยสมมติพี่น้องยังให้ความรักความแพงอยู่ดีใจอยู่ ขอบคุณพี่น้องสมองสุวรรณเด้อของคุณตะแก้วยี่เขาน้ำเนี่ย ฮะ
เป็นคนกันเองครับ
แกฝากนะฝากพี่น้องนะปิดสีปิดรายการล่ะ
มาครับ
พี่เก็บฝาก
ฝาก
โรงงานฝากอย่างนี้คนครับ
โรงงานฝาก
ครับ
ลาบเป็ดก็ได้ครับฝาก
ครับรับไปเบิ่ง
อ่าครับร้านลาบเป็ดอุบลครับยังไงกะ ผ่านไปแถวเทียนทะเลกะไปแวะครับ เทียนทะเลซอยสามสิบประมาณนี้แหละครับ อยู่เส้นอ่าเทียนทะเลออกไปทางสมุทรสาครแน่
ซื้อซื้อร้านว่างไหนครับซื้อ
เส้นลาบเป็ดอุบลตำนานอีสาน อ่า
แล้วมีหยังครับอัน
กับ
ไปเบิ่งที่เผาไงเบิ่งไส้ใหญ่ครับ
กับเขาวกับมีทุกอย่างอ๋อที่ที่เขาใหญ่ไส้ใหญ่อยู่หันเบิดครับ
มีมีติ๊บเขาใหญ่มีไส้ใหญ่ครับ
อะไรอะไรรถไถฝาก
อ่าทิปเขาใหญ่ไส้ใหญ่
ไส้ใหญ่ยังอยู่บ่อันตะแกเลย
โอ้ยเอาไปจากไอ้ศรีรัตนะแน่เอาไปจากชัยภูมิแน่ ยโสแน่ทั้งทิปเขาทั้งของ
ที่แรกผมก็เห็นติ๊บเขาผมว่ามันอันรถใต้ถัง
ครับ
สามเมตรน่ะ
ฝากคลิปนี้ไปกับพี่น้องกันแล้วกันเอาโอกาสหน้าหาแต่แก่มากกันดีฮะแต่มันบ่อยากลาบปลาตองหาลาบปลาข้าวกันก็ได้กินแต่ปลาปลาเนาะ
อ่า ก็ต้องก็ต้อง มักอยู่เดี๋ยวหนาก็ต้องมีอีก
ขอบคุณหลายๆ ฝากขอบคุณคุณพี่น้องสู่สู่คนปกตินักพ่อกันเด้อสงกรานต์พี่น้องมีนะเหลือสิบกว่างานนี่บุญกฐินแล้วก็สงกรานต์นักพ่อครับขอบคุณแต่แก่มาเยี่ยมมายามมื้อนี้พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งละเอียดฝนหมดตัวนะครับเด้อละเอียดฝนหมดตัว
แรงแรง
เออแรง
อ่า
แรงหลายเตือนอยู่สวัสดีครับ
ลงลงหากินกรุงเทพ
ครับครับครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พุ่นละพี่ลงหากินกรุงเทพฝนฝนบ่ตกครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ